ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำบุญทอดกฐินนะคะเราก็อยากจะทอดกฐินร่วมบุญกับหนุ่มพล ณวัฒน์นะคะซึ่งเจ้
ตักบาตรร่วมขันนะคะ
<laughs> ตัวเองนะคะก็มาที่โต๊ะข่าวของเราค่ะ ก็จะไป ทำบุญกฐินที่วัดหนองไผ่จังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะนอกจากพลไปแล้วก็ยังมีจีน่ามีสมิธน้ำฟ้าลีน่าพี่คิงสมจริงแล้วก็พี่เฟื่องนิพนธ์ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้นะคะทำบุญกันนี่แหละค่ะตาม
ค่ะ
หมายเลขที่เราจะขึ้นให้แล้วก็เป็นปีที่ 3 แล้วนำไปสร้างโบสถ์เนื่องจากว่าปีแรกเนี่ยที่ไปนี่คือยังไม่มีโบสถ์นะคะแล้วก็เลยมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จจนปีนี้สร้างโบสถ์เสร็จตามความตั้งใจแล้วค่ะ
อ่า
สาธุ
กลับเลยไหมคะหรือว่าไป
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือปีแรกผมไปก็คือร่วมกันสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ แล้วปีที่ 2 ผมไม่ได้ไป แต่ปีเนี้ยเสร็จแล้วคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปชมความสวยงามของโบสถ์ที่สร้างเสร็จแล้วด้วยกันครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับ ครั้งแรกครั้งที่ 2 รวมถึงครั้งนี้นะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญแล้วก็อิ่มบุญไปพร้อมๆกับพลแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับผม
ค่ะหน้าตาผ่องใสทำบุญกันแล้วนะคะก็มาดูเรื่องผลงานกันหน่อยนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีละครเรื่องเก็บแผ่นดินนี่แหละค่ะแต่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยงดกันนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันมีฝนตกมีมรสุมเข้านะคะส่วนคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งคือคู่เวรค่ะเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้วพลก็บอกถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
character นิกหนุ่มไอทีในสำนักงานทนายนะคะรวมไปถึงพูดคุยผลงานของบัวนรินทิพย์ที่หลายคนก็ชื่นชมมากในละครร้อยเล่ห์มารยาด้วย
น้องสาวที่แสนดี
ว่าเป็นยังไงนะคะไปฟังค่ะ
ก็ไปถ่ายทำมาแล้ว ก็เป็นอีก character หนึ่งที่ทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นผมในแบบนี้เหมือนกันซีนแรกๆเลยครับซีนที่แบบเข้าไปที่บริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบเจอใครก็แบบเป็นคนที่แบบเข้าหาคนไม่เป็นไม่ค่อยพูดกับใครอะไรเงี้ยครับพอพูดทีก็ตรงๆกวนๆอะไรสไตล์ของนิกอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับก็คือเป็น character ที่แปลกๆได้เข้ากับ ก๊อตครับได้เข้ากับแพทพี่โมก็ด้วยครับครบแล้ว ได้ข่าวมาว่าแบบว่ากระแสดีมากๆอะไรเงี้ยคือตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์อะไรเงี้ยก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็ให้ละครเนี่ยดังๆเปรี้ยงๆดังขึ้นไปเรื่อยๆเลย
แต่เล่นกับเราเนี่ยเป็นยังไง
ต่างกันมากครับ <laughs> ต่างกันมากจริงๆก็คือแบบว่าแซ่บครับผมแล้วก็แบบเป็นผู้หญิงที่ลุกอะครับเข้าหาผู้ชายก่อนเข้าหาผู้ชายก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ยชอบอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ค่ะ